ยายเทพ YT the series นะคะ <laughs> เจอกันอีกแล้วเด้อพี่น้อง กินมันเชื่อม มันปิ้ง มันปิ้งแต่ว่าใส่น้ำจิ้มแบบคล้ายๆเชื่อมนะคะ น้ำเชื่อม บัดนี้อันเขาก็จะใส่มาด้วยกันเนาะ น้ำเชื่อมกับมันปิ้งนะคะ เพิ่นก็เลยอบเข้าใส่กันเลยเนาะ มันก็ละมุนใส่กันเลยเนาะ ชิ้นนี้แปดสิบบาทนะคะทุกคน เดินผ่านร้านเขาหอมห่วยๆนะคะ <laughs> หอมหวนชวนรับประทานนะคะ ชิ้นใหญ่ ชิ้นเล็กห้าสิบบาท ชิ้นเล็กห้าสิบบาท แต่ว่าเราไปถึงมันเหลือชิ้นสุดท้ายแล้ว มีคนจองแล้วเนาะ ยายเทพก็เลยต้องมีความจำเป็นที่จะเอาชิ้นละแปดสิบบาท นานๆได้กินทีเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันแพง ไปพานุรัตน์จะต้องได้กินเนาะ เพราะว่านานๆไปที ไม่ใช่บางครั้งก็ไม่ได้ซื้อหรอก เพราะว่า
มันขายหมด
เอ่อ เขาขายหมดก่อน เขาขายดีมากเลยเนาะ ใครๆก็ต้องแวะซื้อเพราะว่ามันอร่อย แต่ก่อนก็มีแต่แม่น้องเนเนาะซื้อมาให้กิน ยายเทพก็ไม่เคยไปสักที พอแม่น้องเนไม่อยู่ ยายเทพก็เลยต้องซื้อกินเองเนาะ บัดนี้พี่น้อง จังฮู้ว่ามันแพง <laughs> แต่ก่อนเขาซื้อให้กินนี่เราไม่รู้หรอกว่าแม่น้องเนเขาจะไปซื้ออะไรเนาะ เบิ่งแหน่พี่น้อง เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อค่ะ พี่น้อง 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 ค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะ เบิ่งแหน่มัน เนื้ออร่อยอร่อย ที่จริงน่ะ เขาจะมี อ่า น้ำเชื่อม น้ำเชื่อมก็หอมแบบน้ำตาลอ้อยน่ะเนาะ มัน มันหอมกลมกล่อมเข้ากัน เสร็จแล้วที่นี่นะ ยายเทพเอามาอุ่นเนาะ มัน มัน มันไอ้นี่เข้าหากันนั่นแหม แต่ตอนแรกอะมันก็เป็นน้ำเยิ้มอยู่นะ เป็นน้ำเยิ้มอยู่
ซึมเข้าไปหมดแล้ว
อ่า มันซึมเข้าไปใส่เป็นเนื้อเดียวกันเลยพี่น้อง ค่ะ แซ่บเด้อพี่น้อง อืม มีเจ๊คนหนึ่งอ่ะ แกชอบกิน ถ้าไปซื้อมาฝากพี่ด้วยนะ ว่าซั่นว่า ไปรอบก่อนนะไม่เจอ เพราะว่าเขาขายหมดก่อน เห็นแต่ห้อยเนาะค่ะ เขาเก็บร้านหนีแล้ว เพราะเขาขายไม่นาน เขาเปิดร้านแป๊บเดียวเขาก็หมด ตอกเล็กๆเอง ตรงที่เขาวางขายเนาะ ซอกน้อยๆน่ะ เขาก็สามารถทำกินได้ ทีนี้ ก็เลยไม่ได้มาฝากเขาเนาะ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าไปอ่ะ เอามาฝาก ซื้อมาฝากพี่ด้วยนะเพิ่นว่า คราวนั้นก็เลยอดเนาะ แต่คราวนี้เขาก็ไม่รู้ว่าเราไป เราก็เลยไม่ได้ ไม่ได้ อัน ซื้อมาฝากนะ เราก็ซื้อมาแต่ของเราเนาะ ค่ะ เป็นมันสำปะหลัง อร่อยค่ะ เนื้อนุ่มๆ อร่อยดีเด้อพี่น้อง อืม จะเห็นขายอยู่ที่เดียวก็คือพาหุรัด ถ้าไม่ไปพาหุรัดก็ไม่ได้กินค่ะ ส่วนที่อื่นอาจจะมีแต่ว่ายายเทพไม่เคยไปเนาะ ไม่รู้ค่ะ <chuckles> อืม อร่อย ขอบคุณสามล้านดวงใจนะคะ กับหนุ่มเลิฟ หนึ่งเลิฟ หนึ่งเลิฟ ดูข่าวไปด้วยเด้อพี่น้อง เพิ่นว่าหัวใหญ่มันก็สิมีเสี้ยนหลายว่าซั้น แต่ว่ามัวแต่แซ่บ อั่น เนื้อของเพิ่นเนาะค่ะ เขาเข้ากันกับน้ำเชื่อม เขาเข้ากันกับน้ำเชื่อมแล้วมันก็ละมุนใส่กันไปหมดเลย อืม นาน ๆ ได้กินทีเด้อพี่น้อง ปีละเที่ย เพราะว่ายายเทพก็บ่ได้ไปดู๋เนาะค่ะ โดนโดนไปเทื่อหนึ่ง ไปบางทีก็ ก็บ่ทัน ส่วนมากสิบ่ทัน กับอีกอย่างหนึ่งเด้อพี่น้อง ถ้าไปฮอดแล้ว เจอแล้วรีบซื้อเลย เพราะว่ามีอยู่ครั้งหนึ่ง ยายเทพบอกว่า เอ่อ เขาเพิ่งจะมาตั้งร้าน อ้าว พี่เนมาแล้วเหรอ เขาเพิ่งจะมาตั้งร้าน ยายเทพก็เลยบอกว่าเขาตั้งยังไม่เสร็จเนาะ เออ เดี๋ยวขากลับมาค่อยมาเอาว่าซั้นว่า พี่น้องเอ๋ย ขากลับมายายเทพเห็นแต่ฮอย บ่ได้กินอีกค่ะรอบนั้น เสียดายฮอยฮอยอยู่เนาะ นึกอยากกินพอดี ปรากฏว่า เอ่อ งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยกลับมาเอานะป้าว่าซั้นบอกเพิ่น ป๊าด พี่น้องเอ๋ย
ผมเก็บให้หรอก
ข้อยโลดเหลือใจข้อยหลาย ข้อยอุตส่าห์ อั่น อั่น การที่เราไปพาหุรัด สวัสดีค่ะ การที่เราไปพาหุรัดหลานมาพอดีค่ะ ก็คือ <chuckles> ยายเทพนั่งหันหน้าไปทางย่างเนาะค่ะ ก็คือว่า
หิวข้าวไหมลูก
ก็คือว่า
เดี๋ยวป้าแกะปลาทอดให้กินข้าวกับปลาแกะ
อ่า ยายเทพจะนั่งรถ สายเจ็ดกไปก็จะไปลงหน้าอ้อมเข้าตรงปากคลองตลาดเนาะ
รู้ลูก ตบดู
แล้วก็อ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งด้านหนึ่งนะคะอ้อม
แกะก้างออกแล้ว
อ้อมปากคลองตลาดไปก็จะไปเลี้ยวเข้าหน้าเพาะช่างเนาะ ทีนี้ก็จะเดินอ้อม ทำไมต้อง ต้องเดิน เพราะว่าต้องการดูของให้ได้เยอะๆเนาะ เดินไปเรื่อยๆก็จะชมของชมอะไรไปด้วยเนาะค่ะ ปรากฏว่า <chuckles> หลานข้อยย่างย่างมา อั่น ปรากฏว่า ก็จะผ่านร้านขายมันเนาะ ขายมัน ขาย ขายมันปิ้งนี่แหละ แล้วก็น้ำพวกสมุนไพรเนาะค่ะ พวกอาหารแบบบ้านๆเนาะ ปลาสลิดแดดเดียว ปลาช่อนแดดเดียวจะอยู่ย่านนั้น เสร็จแล้วทีนี้ ถ้าเห็นเขา ถ้าเห็นเขาวางขายนะรีบซื้อเลย ทีนี้พอเราอ้อมมาทางฝั่งพาหุรัด อ้อมมาทางฝั่งสำเพ็ง โอ้ ถ้ามาทางนี้ทะลุออกไปมันก็จะ อ่า เลยไอ้นั่นไปเนาะ สะพานหันไปอ่ะ ก็ค่อยไปขึ้นสายเจ็ดที่จะกลับมาทางฝั่งธน ทางฝั่งที่ยายเทพอยู่เนาะ ปรากฏว่า มันเดินไปถึงนู่นแล้วอะ เดินย้อนกลับมามันก็ โอ้ ค่อยก็อดกินมัน ถ้าเจอแบบนั้นน่ะซื้อเลยเนาะค่ะ เพราะว่าบางครั้งอะเราเดินเพลินแล้วมันเหนื่อย มันก็เดินไปข้างหน้า ถ้าจะเดินย้อนกลับมาข้างหลังก็ไกล ก็ต้องไปข้างหน้าอย่างเดียว พอไปข้างหน้าเนาะ ก็อีกนิดเดียวก็จะถึงป้ายรถ อ่า ท่ารถสายเจ็ดแล้วว่าซั่น เหมือนเมื่อวานเนาะค่ะ ทุกทีพาน้องเนยไปจะต้องพาเขาไปนั่ง นั่งเล่นอยู่ที่ อ่า ดีโอสยาม หรือเดินดูของ อ่า มีน้ำผลไม้ เขาก็ซื้อน้ำผลไม้ แล้วก็มานั่งเล่นอาบแอร์ก่อน แล้วค่อยพามาเนาะ แต่เมื่อวานน่ะ มุ่งมั่นที่จะไปกินก๋วยเตี๋ยวก็เลยเดินเลยไปเลยเนาะค่ะ ตรงร้านก๋วยเตี๋ยวกับท่ารถสายเจ็ด มันก็ไม่ไกลกัน แต่ย้อนกลับมาหาดีโอสยามก็ โอ้ยเหนื่อยเหลือเกิน <chuckles> ขอบคุณ สิบเอ็ด ล้านดวงใจนะคะ ค่ะ มันอร่อย อร่อยเด้อพี่น้อง ชิ้นใหญ่ๆเลยเนาะค่ะ อืม แซ่บๆ เมื่อกี้ตาเทพก็บอกหอมจังเลยว่ะค่ะ ก็ชิมไป ชิมไปคำหนึ่งแล้วเนาะ ขอบคุณ สิบแปด ล้านดวงใจนะคะ อืม อร่อยค่ะ อร่อย หวานไม่มาก หวานพอดี หอม อันน้ำตาล เขาเรียกอะไร น้ำตาลโตนดเหรอ หรืออะไร หรืออะไรเธอที่เขาทำ
น้ำตาลเคี่ยว
อืม น้ำตาลนั่นน่ะ
น้ำตาลมะพร้าว
อืม น้ำตาลมะพร้าว โอ๊ย เรียก เรียกไม่ถูก อืม อร่อย หอม แซ่บๆ ถ้าใครไป ถ้าเจอแล้วรีบซื้อเลยเด้อค่ะ เดี๋ยวไม่ได้กิน เพราะว่าเขาขายหมดแล้วหมดเลย แล้วก็แป๊บเดียวเอง แป๊บเดียวเอง ยายเทพเดิน เดินผ่านต้องเอาเนาะค่ะ
อืม
น้องบูม บูมชอบเล่นเกม
ป้าเหรอ ป้าก็ไปตลาดซื้อกับข้าว
Minecraft อะไรนั่นน่ะครับ อ๋อ เอ่อ มันเชื่อมค่ะมันมันปิ้ง
ซื้อขนมปัง
แล้วก็เอามาเชื่อมกับน้ำ อ่า
อืม
น้ำเชื่อม <chuckles> ไม่รู้จะเรียกยังไงดี มันปิ้ง แต่ว่าใส่น้ำเชื่อมนะคะ ยายเทพหันหน้าไปทางทางเดินเนาะ ก็จะเห็น
กินเลยว่าลูก
ขาตัวเล็กเดินผ่านกล้อง <chuckles> อ๋อหันมาเนาะ
กินเลยป่ะ
ขอบคุณมากนะคะ น้องบูม
ทอดอะไรไว้ข้าง
เม็ดไว้ใต้คลิปให้ยายเทพหน่อยเด้อ ยายเทพจะได้ไปหาสะดวกเนาะค่ะ
เกาเหลา
บางที บางที อ่า ลงไลฟ์แล้วมันจะมองไม่เห็นเนาะ
เดี๋ยวป้ายกให้
มันจะไม่เห็น อืม
ไปไหนหมดโต๊ะเลยป่ะ
อืม ยายเทพนั่งไลฟ์หันหน้าไปตรงทางเดินนะคะ ก็จะมีเห็นเงาคนเดินวับแวบวับแวบ <chuckles> หลานเริ่มเรียนมาพอดี ขอบคุณนะคะ ที่แวะมาส่งกำลังใจ
ป้าไม่อยู่ไง
อืม
ไปทั้งวันเลยเหรอ
อืม กลับมาก็สอบถามไปไหนมา เห็นใส่เสื้อผ้า <chuckles> เห็นใส่เสื้อผ้าออกข้างนอกแล้วค่ะ สาวน้อย ช่างสงสัย อร่อยนะคะ ยายเทพก็คงไม่ต้องกินข้าวเย็นเนาะ กินแค่นี้แหละ มันอร่อย อยู่ท้องเนาะ ของชอบ มันจะหอมละมุนของน้ำเชื่อมนะคะ พี่เทพก็เรียกไม่ถูกเลย น้ำตาลเคี่ยว วิธีการเคี่ยวของเขาไม่รู้เคี่ยวยังไงเนาะ อร่อย
กิโลกับผม
แชร์เน็ตให้หนูด้วย
แชร์เน็ตให้หนูด้วยค่ะ แซ่บแฮง แซ่บแฮง ชิ้นเบ้อเร่อเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ เจ็ดล้านดวงใจกสีเลิฟนะคะ ได้ยังลูกเน็ต ต้องมีการแชร์เน็ตนะคะ อืม เดินไปเดินมาที่มันแคบนะ พี่เทพก็หันพยายามเลี่ยงแล้ว
ไม่เอา
ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน ที่มันแคบมุม มุมไอ้นี่ของยายเทพนะคะ ก็จะมีไม่มากไม่มาย มุมทำงานมุม เอ่อ ทุกอย่างเลยเนาะค่ะ นั่งไลฟ์สด นั่ง เอ่อ
ได้แล้ว
ตอบคอมเมนต์เพื่อน หรือว่าอะไรต่างๆเนาะ จะอยู่มุมนี้มุมเดิมเลยนะคะ <chuckles> มุม มุมสารพัดประโยชน์ <chuckles> แล้วมันก็สะดวกด้วย เพราะว่า เอ่อ เรียกอะไรอะ เวลามีเสียงมีคลื่นรบกวนเนาะ ก็พอ พอหลบเลี่ยงได้
ใครลงพัดลมหนูว่าหนูเอามาตรง
อืม
ซ้ายเหรอ
อืม อืม อร่อย อืม ชิ้นอย่างหนาเนาะค่ะ อย่างหนา โตๆเลยนะคะ
ตรงตรงไหนอ่ะตรงยัง
อืม
ตรงยัง
นี่ค่ะ
ตรงหนูสิ
เขาก็ปิ้งเก่งนะ เขาปิ้งเก่งแบบ ถ้าให้ยายเทพปิ้งนี่คงไม่ได้ จะไหม้ก่อนสุกเลย
แล้วก็หันมาที่เก่าที่เราบอกว่าใคร
เขา เขาทำเป็น เขาเรียกอะไรนะ เป็นอาชีพนะ เขาขายมานานแล้วนะคะ เขาขายมานานมากแล้ว
หนูนั่งอยู่ตรงนี้
อืม โอ้ย อร่อยหอมๆ
ก็ส่งขยับมาที่อยู่นี้
อืม หอมๆ
ใช้ขยับทำไม
ไปเป็นเบอร์สองคอ
อื ม
อืม
แซ่บๆเลยค่ะ หลานเลิกเรียนกลับมาก็กินข้าว
ทำไมต้องเบอร์สองอ่ะ
เบอร์ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
เบอร์สองมันเย็นกว่าเบอร์สามโอ้ยเนี่ยมันเป็นอะไรนะ
อืม แซ่บๆเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเทพกินแค่นี้แหละวันนี้มื้อเย็นนะคะ <laughs>
มันไขมันนะ
คนชอบเล่นเกมมาสัน
แล้วเหลืองานอะไรที่ต้องทำ
อืม อร่อย อร่อยนะคะ ไม่ค่อยจะเห็นขายทั่วไปเนาะค่ะ ที่เทพรู้ว่าที่เดียวก็คือพาหุรัด ซื้อประจำ แต่ว่านานๆทีเนาะมันแพง <laughs> ไม่กล้า ไม่กล้าซื้อบ่อย ที่ต้องรีบซื้อเมื่อวาน เจ็บใจข้าวก่อนเนาะ เดี๋ยวกลับมาเอานะป้าว่าซั่น แกไม่ตอบ เราก็เลยมานึกได้ อืม มิน่าล่ะแกไม่ตอบเรา แกคงนึกว่าคงจะได้กินหรอกนะ เดี๋ยวมาเอา อืม เห็นเป็นเส้นๆแบบนี้ก็นิ่มๆนะคะ กินง่าย ถ้าเรามาย่างเองก็คงจะไม่ได้แบบนี้เนาะ เราย่างไม่เป็นอ่ะ อืม โอ้ เนื้อฉ่ำๆเลย อืม อืม หอมอ้อยน้ำตาล หอมอ้อยน้ำตาลนะคะทุกคน ฉ่ำๆเลยนะคะ เสียงหลานเป่าเขา <laughs> เขามันฮ้อน <laughs>
เอาฝาหม้อปิดให้หน่อยลูก
อืม เขามันฮ้อนก็เลยเป่าซะบักแฮง
มันชื่อ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่แวะมาเนาะ มันเชื่อมน้ำยาเทียบเนาะค่ะ มันปิ้งเชื่อม
บางแค
เออ ทำไมถึงเชื่อม
มีน้ำจิ้มซีฟู้ดเอาป่ะ
เขาเอิ้นอิหยังล่ะ เขาเอิ้น เขาก็เอิ้นมันปิ้งอะล่ะค่ะ แต่เขาราดน้ำเชื่อมเนาะ เขาราดน้ำเชื่อม บัดนี้มันซึมเข้าในเนื้อเดียวกัน ค่ะ อันที่จริงเขาก็แยกกันอยู่นะ น้ำกับ น้ำกับเนื้อน่ะเนาะ เขาก็เวลาเขาขายเขาก็เทราดใส่กันนั่นแหละ เทราดแล้วก็ แต่พอมาถึงตอนนี้ก็คือมันซึมเข้าไปด้วยกันหมดเลยนะคะ ก็เลยเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะ อร่อย มาเด้อค่ะ มาเด้อ สี่ล้านดวงใจกับสี่เลิฟนะคะ แซ่บๆค่ะ แซ่บๆนะ เนื้ออร่อยหอมมันเนาะค่ะ หอมมันแล้วก็ความ อ่า ย่างเนาะ การย่างมันก็สิมีความหอมพิเศษเนาะค่ะ แล้วก็น้ำตาลอ้อยก็ยิ่งเข้าอร่อยเข้ากันเข้าไปอีก อืม อืม แซ่บ ตุ๊กๆท่าเตียน ฉุนรถตู้จอดบัง ปรีเข้าใส่ อืม ไอเคน สวัสดีนะคะ มันเชื่อม ซื้อมาแต่พาหุรัด
ก็ต้องรถมา
เอ้า ก็ไปด้วยกันไงเมื่อวาน
อ๋อเมื่อวาน
อืม ซื้อมาแต่อั่นพาหุรัดแต่เมื่อวานนี่เนาะค่ะ สวัสดีเด้อจ้าไอเคน ยายเทพสวัสดีครับว่าซั่น
หูผึ่งเลยบอกไปพาหุรัด
ฮะ
หูผึ่งเลยบอกไปพาหุรัด
<laughs> เพิ่นว่าแม่น เพิ่นว่าแม่นยายเทพไปอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะ ยายเทพไปแต่เมื่อวานนี่ค่ะ ไปกับหลานนั่นล่ะ พาเพิ่นไปซื้อของ ซื้ออะไหล่ มาเฮ็ดงานฝีมือเนาะค่ะ พาหุรัด พาหุรัดเนาะค่ะ ก็เลยเว้าสู่ฟังว่า ถ้าเจอร้านเขาขายแล้วฟ้าวซื้อโลดว่าซั้น เพราะว่าถ้าเราบอกว่า เดี๋ยวกลับมาเอาเด้อป้าจั่งซี้นะ เดี๋ยวค่อยกลับมาเอานะคะว่าซั้นว่าบอกเพิ่น โอ๊ย อย่าหวังว่าเจ้าสิได้กินเนาะค่ะ กลับมาเหลือแต่รอย เพิ่นเก็บร้านหนีเรียบร้อย เพราะว่าเพิ่นขายไว เขาได้แหล่งที่ขายดีเนาะ เขาขายแป๊บเดียว ใครเดินผ่านก็ ก็คงจะอาการเดียวกัน ก็ต้องรีบซื้อไว้ก่อนไง
ไม่รู้ขายยังไง
อืม
มาก็สายไปถึงเที่ยงหมดแล้ว
อืม สิบโมงนี่ล่ะเพิ่นมาตั้งร้านเนาะค่ะ ประมาณสิบโมง บัดนี้เราไปถึงเราก็ฟ้าวซื้อโลด ถ้าบอกว่า เดี๋ยวค่อยกลับมาเอา เพิ่นนะ เข้าไปซื้อของก่อน เดี๋ยวค่อยวนมา เพิ่นว่า อดเลย ถ้าคิดแบบนั้นเนาะค่ะ ยายเทพเจอ <chuckles> โอ้
ขาก็ไม่เห็น
อืม เสียดายมากเลย อุตส่าห์ดั้นด้นเดินจากฟากอีกฝั่งหนึ่ง เพื่อที่จะมาเอามัน เพราะว่าเราบ่มีประสบการณ์เนาะ เราก็คิดว่าเพิ่นสิรอติ บ่ได้กินจ้อยเนาะค่ะ เที่ยวนั้น อด มื้อวานไปเห็นก็เลยฟ้าวซื้อเลยเนาะค่ะ นาน ๆ กินที อืม สวัสดีทุกบ้านครับว่าซั่นจ้ะไอเคนเนาะค่ะ
อ่า
ที่เทพเขาไปส่องอยู่ ตอนนี้ก็บ่ทันแล้วงานเลยค่ะ เดี๋ยวกินอันนี้แล้วก็สิไปเฮ็ดงานต่อ เพราะว่าเขาเอามาหว่างใดหั้นขอมื้อนี้ว่าซั้นภายในมื้อนี้ โอ๊ยเนาะ บ่ค่อยสิเร่งข้อยเลยเนาะ กางเกงมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งเนาะค่ะ เพิ่นสิมาเย็บแถบ มาเย็บแถบมาเอาขาขึ้นกางเกงใหม่ อื้อหือ กินแค่นี้ก็อิ่ม อือ เนื้อเพิ่น อืม ระวังดีดีเด้อพี่น้อง มันหลอกให้เราโอนเงินเข้า อืม มิจฉาชีพมันเก่ง มันเอาทุกวิถีทาง ที่จะให้เรา โอนเงินให้มัน ตาย้าน อืม นางงามเนาะค่ะ สูญเงินไปตั้งหลายล้าน
ท่านผู้การแจ้พลตำรวจตรีชัดปัญญการค่ะท่านผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีที่อยู่ข้างๆคุณชอตอยู่ในวงเมื่อกี้ พอมันมีสายแบบนี้มาคุณชอตเองเข้าใจเลยว่าแบบว่าก็คงจะตกใจอะไรด้วยมาอีกแล้วบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่
อืม ก็น่ากลัวเนาะ
ท่านก็เลยคุยแทน
ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่แวะมาส่งกำลังใจเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวยายเทพจะลงแล้วนะคะ
บอกว่า
เริ่มจะอิ่มแล้วเนาะ
ที่มาของข้อมูล
ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ที่แวะมาเนาะค่ะ
โทรศัพท์มาหาโดยตรง
เสียงนกตอนเราไลฟ์ก็เงียบนะ พอตอนเราลงนี่ โอ้โห มาให้เจี๊ยวจ้าวเลยนะคะ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมคะอัปเดตมาแล้วนะคะ ข่าวของเราตรวจสอบกับท่านพันตำรวจ
บางคนเพิ่นก็มาจอบเบิ่งเนาะค่ะ เพิ่นก็บ่ลงมาทักก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ
ยืนยันแล้ว
เพิ่นว่าเพิ่นแวะมาประจำ แต่ว่าเพิ่นลงมาทักบ่ได้ เพิ่นเฮ็ดงานอยู่เนาะค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง
คุยอยู่เนี่ย
ไม่ว่ากัน
นะคะที่คุยกับ
ยายเทพก็คือกันแหละ บางทีก็ไปจอบ เพราะว่าลงไม่ได้
เข้าใจได้
เจองานเร่งเข้าจะลง
โทรมา
ไปก็
ที่มาข้อมูล
ข่อยมาอยู่เด้อว่าซั่นบอกเพิ่น
ก็ต้องตรวจ
บอกในใจเนาะค่ะ <laughs> ข่อยมาอยู่เด้อ
ผู้ว่า ดีใจ ตัวเองก็เป็นกระบอกเสียงเป็นแรงกระเพื่อมให้
มีหลายบ้านอยู่บางจังหวัดน่ะ เข้าไปแล้ว
อยากจะ
บ่สามารถสิทักเข้าไปได้เนาะ
ให้ตัวเองทีมคน
ห่าลางเทื่อก็คาลูกค้าอยู่ ยายเทพก็เข้าบ่ได้
นะคะหน่วยงานต่างๆประชาชนที่เป็น
อืม เบิ่งพี่น้อง
ธนาคารนะคะถ้ามีความ
เนื้อแหลมๆเลยนะคะ
ขอให้รีบแจ้งเจ้าของบัญชีโดยด่วนด้วย
อืม แซ่บ
อันนี้ก็ภูมิใจค่ะเพราะว่านอกจากตัว
หวานก็บ่หลาย หวานพอดีเนาะค่ะ หวาน หวานน้อย
ก็ดี
แต่ก็กลิ่นหอมของเขาน่ะ มันชวนรับประทานเนาะ
อยากจะฝาก
ก็ทำให้มันอร่อยเพิ่มยิ่งขึ้น
ช่วยเก็บข้อมูลพวกเราเป็นความลับ
อืม
ประชาชนเอง
เนื้อฉ่ำๆเลยนะคะทุกคน
มีเขาเรียกว่า
เอ่อ ยายเทพก็เริ่มจะอิ่มแล้วได้บัดนี้
ในระยะที่แบบเอ่อถี่
ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์เด้อค่ะเด้อ ห้าล้านดวงใจ
ตัวเรา
ก็ห้าเลิฟเนาะค่ะในเวลานี้เนาะ
เชื่อว่าสามารถทำในเรื่องของ
น้องเป็นนางงาม
ได้มากขึ้นค่ะ
น้องเป็นนางงาม ดุ
เตือนทั่วเดียวกัน
ถูกเขาอั่น
ขอให้ประชาชน
โทรมาแล้วให้
และสังเกต
โอนเงินเนาะค่ะ
ในลักษณะเดียวกันกับที่คุณ
ตั้งหลายล้าน
ซึ่งย้ำแบบนี้นะเมื่อกี้ที่
มิจฉาชีพก็น่ากลัวทุกวันนี้เนาะค่ะ
เนี่ย
ต้อง
สายที่โทรมาแล้วคุยกับผู้บังคับ
ระวัง
ที่สายที่โทรเข้ามากลางวงคุณ
ค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคนนะคะ
ตัวจริงแต่ที่อยู่ในวิดีโอคอลที่เมื่อวานคุณณวัฒน์ให้ดูเนี่ยที่เป็นตำรวจเนี่ยนะคะกำลังตรวจสอบอยู่กำลังรอผลสรุปว่าตกลงเนี่ยอันเนี้ยคนจริงๆหรือ
อืม
เอ ไอ แล้วก็กำลังไล่เส้นทางการเงินอยู่ด้วยค่ะคาดว่ากำลังจะน่าจะรู้บัญชีม้าเร็วๆนี้แหละแล้วก็ก็อายัดเงินจากธนาคารเอาไว้แล้วที่ธนาคารแต่ว่าจะต้องใช้ระยะเวลาในการตรวจสอบพอสมควรแล้วก็ผู้เสียหายก็ต้องรอจนกว่าคดีสิ้นสุดนะคะจริงๆแล้วอันนี้ยังไม่รู้ว่าคนจริงหรือคนปลอม
อืม อืม อืม
จริงหรือ เอ ไอ กำลังตรวจสอบอยู่นะคะแต่สายที่เข้ามาเมื่อกี้ท่านผู้บังคับการเช็คแล้ว
เขาก็มีวิธีตรวจสอบของเขาใช่ไหม เสียง
ก็เลยกลายเป็นเรื่อง
สาย
ถามเส้นเงินอยู่เนี่ย
อืม
ว่าจริงหรือว่ามิจฉาชีพหลอกมากันแน่นะคะ
อืม แซ่บแรงพี่น้อง แต่นี่ก็เอาไว้นี่ส่ำ ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ สี่ล้านดวงใจกับห้าเลิฟเนาะค่ะ ยายเทพขอให้ทุกคนสุขภาพดีมีความสุขนะคะ เฮงๆปังๆทุกคนเด้อ โชคหมานเด้อพี่น้องใกล้มื้อแล้วเนาะ มื้อนี้วันที่สิบเอ็ด อีกบ่หลายมื้อเนาะค่ะ ยายเทพก็ไป อั่น เห็นเขาขายลอตเตอรี่วานก็ว่าสิหยิบจักใบ บัดนี้ก็ว่า โอ้ย อีกหลายมื้ออยู่พะนะ คิดแบบนี้ประจำ บัดนี้พอฮอดใกล้มื้อน่ะหาคนขายบ่ได้เดะพี่น้อง อั่น ถ้าเห็นก็ซื้อไว้โลดเด้อผู้ใดมักเสี่ยงโชค <laughs> ยายเทพชวดมาหลายงวดแล้ว เพราะว่ามีแต่ว่าเหลืออยู่หลายมื้ออยู่ดอกค่อยซื้อเพิ่นว่า บัดฮอดมื้อมา โอ๊ย หาผู้ขายก็บ่มีเนาะค่ะพี่น้อง เจอแล้วก็ฟ้าวซื้อโลด มื้อวานก็บ่ได้ซื้อดอกบอกแต่หมู่เนาะค่ะ <laughs> บอกแต่หมู่ ก็คิดว่าเด้อ งวดหน้านี้เด้อข้อยสิซื้อไว้แต่เนิ่นๆพะนะ ฮอดมื้อมาก็ โอ๊ย อีกหลายมื้ออยู่เพิ่นว่า อดเด้อค่ะบัดนี้ ค่ะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อจ้าเด้อ มีโชคมีชัยทุกคนนะคะ เฮงๆปังๆทุกคนค่ะ บ๊ายบายเด้อพี่น้อง เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ